Honda Civic 1.8e ปี 2018 ผ่อนไม่ถึงหมื่นที่ TR Car
Honda Civic 1.8e ปี 2018 ราคาเริ่มต้นที่ 539,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 9,500 บาท แต่วันนี้เราจะพามาดู Honda Civic 1.8e ปี 2018 4 คันนี้ เรามาดูกันว่ามีราคาเท่าไหร่กันบ้าง ก่อนอื่นเรามาชมออปชั่นกันดีกว่า ว่าจะถูกใจท่านผู้ชมขนาดไหน Honda Civic 1.8e ปี 2018 มีรูปโฉมที่ให้ความสปอร์ต และไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ส่วนไฟเลี้ยวอยู่ตรงซุ้มล้อที่ให้ความโฉบเฉี่ยวและความสปอร์ตอย่างลงตัว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า ว่าจะให้ความสะดวกสบายกันขนาดไหน ภายในกว้างขวางและพวงมาลัยเป็นระบบมัลติฟังก์ชันที่ให้คุณเปลี่ยนเพลงหรือรับสายได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น ที่สำคัญ Honda Civic 1.8e ปี 2018 ยังเป็นระบบพุชสตาร์ทอีกด้วย ที่ให้คุณสตาร์ทรถเพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้น ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้และยังมีระบบเบรกมือไฟฟ้าและระบบ Econ มาให้อีกด้วย เบาะสวยเพิ่มความสปอร์ตยิ่งขึ้น ภายในสะอาด เพราะเราอบโอโซนฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยทั้งคัน ไฟด้านหลังสวยออกแบบมามีลักษณะเป็นเหมือนตัว C เข้ากับคอนเซปต์ Honda Civic ได้อย่างลงตัว เราได้เห็นภายในของ Honda Civic 1.8e ปี 2018 กันแล้ว เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าครับว่า Honda Civic 1.8e ปี 2018 ที่เรานำมาเสนอนั้นมีราคาเท่าไหร่กันบ้าง คันแรกเลยครับ สีเทาเข้มมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 559,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,600 บาทเท่านั้น คันที่ 2 สีบรอนซ์เงิน มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 559,000 บาทเช่นกัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,600 บาท คันที่ 3 เป็นสีขาว มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 569,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 9,700 บาทเท่านั้น คันสุดท้ายสีเทาเข้ม ราคาค่าตัวอยู่ที่ 559,000 บาท ผ่อนเพียง 9,600 บาท เป็นอย่างไรบ้างครับ Honda Civic 1.8e ปี 2018 ที่เรานำมาเสนอ และ TR Car ยังมีรถให้เลือกอีกมากกว่า 500 คัน และบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ พร้อมประกันเครื่องเกียร์ 247 รายการ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจรถมือสอง TR Car สามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ